ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับผมอ่าคลิปนี้นะครับก็นะครับ จะพาเพื่อนๆไปทำการแก้ไขปัญหานะครับ ก็ย้ำสำหรับ Yamaha Speed เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ คันนี้นะครับมีอาการล้อฝืดนะครับเข็นไม่ไป นะครับล้อหน้าไม่หมุนไม่กระดุกกระดิกเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเราได้ทำการแก้ไขในส่วนของเบรกหลัง นะครับเบรกหลังเบรกจมนะครับสรุปแล้วรถคันนี้ขับไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับในกรณีที่ ล้อหน้าไม่หมุนนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งละนะครับมาจากชุดนี้แหละชุดคาลิเปอร์นะครับเพื่อนๆ นะครับคาลิเปอร์อาจจะ ขึ้นสนิม คาลิเปอร์ติดตายนะครับเพื่อนๆคาลิเปอร์ไม่ขยับทำให้ ลูกปั๊มนะครับ ดันดันลูกสูบเบรกไปแล้วนะครับคาลิเปอร์ถอยหลังมาแล้วนะครับแต่ไม่ยอมคืนตัวนะครับเพื่อนๆก็ มีส่วนทำให้ล้อฝืดล้อติดขัดเหมือนกันรวมไปถึงนะครับชุด ลูกยางโอลิงนะครับที่ ปั๊มเบรกตัวล่างอาจจะบวมนะครับอาจจะบวม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับนี่เท่าที่มาบีบมือเบรกดูนะครับเพื่อนๆดูเหมือนว่า นะครับชุดลูกสูบเบรกนะครับกดเข้าไปแล้วนะครับออกมาช้าๆนะครับออกมาช้าออกมาไม่สุดนะครับ อ่าเพราะว่าเวลาเรากดเข้าไปแล้วนะครับมันออกมาช้าแล้วก็ออกมาไม่สุด ตัวนี้ก็จะมีส่วนนะครับทำให้อ่าลูกสูบเบรกมันดันดันน้ำมันลงมาที่ปั๊มล่างอยู่ตลอดเวลานะครับ อ่า มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าล้อฝืดนะครับเป็นอาการเลียเลียเบรกสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับก็ นะครับเดี๋ยวยังไงก็ จะต้องทำการถอดนะครับชุดปั๊มบนออกมาซ่อมนะครับแต่ก็ อ่าไม่รู้ว่าจะซ่อมได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ารถเก่าบางครั้งบางที นะครับสนิมนะครับสนิมอยู่ข้างในนะครับบางทีก็ นะครับถอดลูกปั๊มไม่ออกก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆนะครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องทำการถอดชุดปั๊มบนลงมานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับก็หลังจากที่ถอดชุดปั๊มบนลงมานะครับ อ่าถอดออกมาแล้ว นะครับทำการถอดกิ๊บล็อกออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับพอถอดกิ๊บล็อกออกมานะครับตอนนี้ลูกสูบติดคาอยู่นะครับไม่เด้งออกมานะครับเพื่อนๆเพราะว่ามีแหวนตัวหนึ่งนะครับ เป็นสนิมบวมติดคาอยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอ่าก่อนที่จะใส่กิ๊บล็อกนะครับเวลาประกอบก่อนที่เราจะใส่กิ๊บล็อกเราจะใส่แหวน แหวนบางลงไปตัวหนึ่งถูกต้องไหมแล้วก็เอากิ๊บล็อกใส่รัดลงไปนะครับแต่ตอนนี้ไอ้แหวนตัวนั้นแหละนะครับ เป็นสนิมนะครับแล้วก็บวมนะครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถเอาออกได้นะครับแต่ก็ยังว่าเลยนะครับข้อเสียของปั๊มยามาฮ่าก็คือ อ่าเขาวางท่อน้ำมันนะครับทางน้ำมันออกมาอยู่ฝั่งด้านหน้านะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นเคสอย่างนี้นะครับถ้าเป็นปั๊มเบรกของ Honda นี่ก็กระทุ้งออกมาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับสุดท้ายเอาลูกปั๊มออกไม่ได้งัดไปงัดมาลูกปั๊มหักคานะครับเพื่อนๆก็ ต้องทำการเปลี่ยนปั๊มเบรกนะครับเพื่อนๆในเคสนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นปั๊มของ อ่า Honda นะครับเพื่อนๆเพราะว่าปั๊ม Yamaha ไม่ค่อยมีขายในท้องตลาดเด้อ นะครับพอเปลี่ยนเป็นปั๊ม Honda อยากใส่กระจก Yamaha จะต้องทำยังไง อ่านะครับเพื่อนๆ ถ้าเราอยากใส่กระจกของ Honda ยามาฮ่าเหมือนเดิมนะครับเราก็ต้องไปซื้อบูชบูชหลักกระจกตรงนี้นะครับบูชหลักกระจกเนี่ยนะครับ บูชหลักกระจกก็จะเป็นเกลียวปกติเกลียวเกลียวขวาธรรมดานะครับแต่พอเอากระจกมาใส่นะครับ อ่าก็จะสามารถขันเกลียวซ้ายเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ก็บูชหลักตัวนี้แหละนะครับมีขายนะครับมีแยกขายนะครับเพื่อนๆทุกวันนี้ก็ มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เสาอ่าหลักกระจกหรือเปล่านะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเกลียว ฝั่งข้างล่างก็เป็นเกลียวตัวผู้นะครับก็เป็นเกลียวปกตินี่แหละนะครับฝั่งข้างบนรูข้างบนก็เป็นเกลียวซ้ายนะครับเพื่อนๆก็ทำให้ อ่าเราสามารถใช้กระจกอ่าส่องหลังร่วมกันได้ทุกค่ายนะครับณปัจจุบันนี้นะครับอ่ะนะครับหลังจากที่เราได้ทำการ อ่า เปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มบนแล้วนะครับล้อหมุนเลื่อนขึ้นมานะครับแต่ก็ยังมีอาการฝืดนะครับจากที่เข็นไม่ไปตอนนี้หมุนได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าทีนี้นะครับก็ ว่าง่ายๆว่าล้อก็ยังมีอาการฝืดอยู่นะครับก็เลยต้องจำเป็นต้องอ่าถอดชุดปั๊มออกมาทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆนะครับอาจจะเป็นคาลิเปอร์หรือลูกสูบติดก็ได้นะครับอันนี้ก็นะครับลูกสูบตัวบนนะครับได้ทำความสะอาดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าเห็นไหมความแตกต่างนะครับเงาแวบกับเป็นสนิมเหลืองๆนะครับอ่าการทำความสะอาดมันก็แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวก็จะต้องทำความสะอาดทั้ง อ่าลูกสูบทั้งสองลูกนะครับด้วยการขัดด้วยกระดาษทรายนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากนั้นก็นะครับทำความสะอาดขาคาลิเปอร์สองขานี้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับขัดให้เสร็จสับเรียบร้อย นะครับก็อัดจระบีก่อนประกอบนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเดี๋ยวก็จะล้างนะครับให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ทำการล้างลูกสูบเบรกเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการยุบลูกสูบเบรกนะครับเพื่อนๆนะครับก็ยุบลูกสูบเบรกเข้านะครับเพราะว่าเมื่อกี้นะครับผมย้ำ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 เบรกเพื่อให้ลูกสูบเลื่อนออกมาเพื่อที่จะได้ทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ก็จะคืนลูกสูบเบรกแล้วนะครับนี่ก็คือการยุบลูกสูบเบรกการคืน ดันลูกสูบเบรกเข้าสู่กระบอกสูบนะครับด้วยเหล็กงัดยางบีบเข้าหากันแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็เป็นแนวทางเป็นวิธีการงัดลูกสูบเบรกนะครับก็ อ่าใครมี C-clamp ก็เอา C-clamp ก็ได้ ถ้าใครไม่มี C-clamp อยากเอาคีมล็อกก็เอาคีมล็อกก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นรอยนะครับ ใครอยากจะ ดี ไอ วาย นะครับน็อตใช้ดันลูกสูบเบรกคืนก็สามารถ ดี ไอ วาย ขึ้นมาได้นะครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็เคยทำคลิปไปอยู่นะครับทีนี้พอดันลูกสูบเบรกเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับมันเข้าไม่สุดใช่ไหมนะครับ ก็เสริมผ้าเบรกเข้าไป นะครับ เราก็เสริมผ้าเบรกเข้าไปแล้วก็งัดแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม นะครับนานนะครับ ก็เข้าไปจนสุดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือวิธีการยุบลูกสูบเบรกแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆไม่ต้องซื้อเครื่องมือไม่ต้องไป หาที่เก็บเครื่องมือที่ ดี ไอ วาย ขึ้นมาให้ยุ่งยากนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็นะครับใส่จาระบีเข้าไปที่คาลิเปอร์หรือว่าน้ำมันหยอดหล่อลื่นเข้าไปนะครับ ก็หมุนลื่นแล้วล่ะนะครับ หมุนลื่นแล้วแต่ยังเจออีกหนึ่งปัญหานะครับเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ดูปั๊มตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมจะหมุนล้อให้ดูเห็นไหม ปั๊มมันจะเลื่อนออกเลื่อนเข้าเลื่อนออกเลื่อนเข้านะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า จานดิสเบรกคดนะครับเพื่อนๆเคสนี้จานดิสเบรกคดนะครับ ก็จะมีอาการล้อติดขัดเป็นบางจังหวะ แล้วก็เวลาเบรกก็ปั๊มเบรกข้างบนก็จะสู้มือนะครับเพื่อนๆจะดิ้นจะดิ้นเอ่อดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะครับ เอานะครับหลังจากที่เรา test ดูแล้วนะครับ ก็ถอดคาลิเปอร์ออกมาใส่ลูกยางกันฝุ่นนะครับ ตัวที่ ชี้เมื่อกี้นะครับ ก็ประกอบเข้าไปนะครับ ย้ำเบรกก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ย้ำเบรกแล้วหมุนแล้วนะครับ ไม่ฝืดแล้วนะครับเพื่อนๆ เข็นได้สบายๆเลยทีนี้นะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาง่ายๆ แต่ว่ามันมาเสียตรงที่ปั๊มบนนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ ไม่สามารถถอดลูกสูบเบรกออกได้นะครับเพื่อนๆก็ข้อเสียของปั๊มรุ่นเก่าๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเป็นปั๊ม Honda ก็ สามารถเอา ไขควงกระทุ้งออกมาได้เลยนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าเปลี่ยนสวิตช์กุญแจครับจะใช้เป็นของรุ่นไหนครับสปีดมาตามตามไปดูในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆว่าสปีดนี้จะแปลงสวิตช์กุญแจรุ่นไหนใส่ได้บ้างนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ